สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนมาเจอกับซ่องสาวเหนือกินแซ่กเด้อสุกูสุคนเด้อื้นนี้มามาแรงเด้อพี่น้องเด้อวันนี้นุิกินไข่ลูกเด้อพี่น้องเมื่อวานนี่กิน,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 นกินไข้แดงเนาะม้อเศ้านี่กินไก่ตอนไข้ไข้แรงตกแรงมากินไข่ลูกพี่น้องบาไข่บาไก่าาแลละเดอ้อนุชเนาะมามามากนมินกันเบิดสุกูสุคนเดอ้อมากินไข้ลูกลน้ำนุชเดอ้อ ก็ขอโทษขออภัยคนที่บุกินเนาะพ,พี่น้องเนาะคนเพิ่นที่เพิ่นบุกินก็มีเนาะพี่น้องภักกับก็บคือสาระแหน่สาระแหน่เด้อเพื่อนสาระแหน่คนลาเขาหันลิ้นบาเป็นเนาะเขาเอินสาระแหน่แต่คนไทยเอินสาระแหน่สิวดด่าพี่น้องเนีแล้วก็ภักแผ่วเด้อพี่น้องแล้วแต่สิเอินเนาะสะดวกก็ได,เเด,เด้เอินจังซั่นเด้อพี่น้องเด้อเนานบ่เป็นเนาะเขาคนลาเอินหอมลาบไข่ลูกเบอร์สองอลือมอีกละ ล uh ืม huh, อีลาอีลาเอ้ยไม่ลืมเกียเซจูมักลืมพี่น้องเบอร์สองเนอเบอร์อื่นมันก็กินบ่ได้มันใหญ่เกินไปยังอุ่นๆเลยพี่น้องอุ่นเลยฮอนเลยพี่น้องมาๆๆกินด้วกันพอดีเบอร์สองนะพี่น้องเบอร์สามนึกกินบ่ได้เพราะมีขนอันนี้เบอร์สอง ต้อรับน้ำจิ้มมาดูพี่น้องกับเกลือพิคไร่คนใส่มาเดมักไม้ก็คือมักดินจีเด้ยพี่น้องมักดินจีมักดินจีคนไทยเอินมากอย่างเ่ยพงษ์มาแจงกิ<า>้ว ใครจะมีลูกสาวหลายช่วงนี้เตกบุนวันบุนวันยุงเงินแม่ยุงเอ้ากินได้กินเลยทางไงมันมีไข่ดานพี่น้องจะนวดผ้ผิวไข่ดานมีแค่ เกมสั้นดีเลยพี่น้องเป็นนุชเป็นคนที่โมหมักดื่มพี่น้องถ้ามีงานสร้างสรรค์งานนั้นงานนี้ดื่มดูซื่อๆนุชกดื่มเด้อพี่น้องเด้อสามเดือนยังบ่ดื่มเพื่มหนึง่ง โอมแทนจะเข้ากัน ขึ้นนุ่งเรื่มตาโบหินเรื่มใครจะน,นัวหน้ามันพี่น้องไม่ได้กินพักสองมือและใจสิวขาด แล้วคนละ3ตัวแม่ เอาคนมานั่งมาค้ำกรรมน,น่ะพี่น้องเมตูมาค้ำกรรมซ่พอ,อนุชเฮ็ดผู้เดียวไม่ไหวเลยพี่น้องน้องก็เลยเอานุชเอาหลานนุชตรงเลยเอาหลานเมตูตรงเลยเบิ้งแม,งมง่คุณเอาหลานมานะ้ำหลานน้อยกบโน้อยแหละเก้าปีที่บอก สิชวนพันยู่น้ำเลยพันจี้ยู่บุบปุฮันน้องบุญมีบุญมาตูา้คนมันมีพ่อมีแม่ใั่ยูมม่จะมาตู้สองคนเก้าปีลแล้วส่ว <c oughs> นพันยู่น้ำพันจี้ยู่บุบยานพันเอิรดกินห่อแม่ตูไ้ไป เพิ่นเป็ดพันดูนสาวไปมือนุน่นท้าผู้ชอบหลานเพื่นท้าผู้ชอบแม่เอาให้เพ่นเป็ดพัน,นพ,พน่อพ่อผมต้องไปหาเงินปะฮานบ่ได้พ่อผมต้องไปอยู่ฮาน ขึ้นจะบูหมาอีกวันนะมาพี่มีทุกคนปุกได้อยู่ห้างนอนมม่หักกวนมันต้งซีนไยวอะพี่น้อง เออละม,ามาัน,นหวานขนาดหวานจนแทบคอเนาะมากนี่น่ะ15บังเกิด พอกลินโดนึงก็ได้ปลากหลาย นายเอามือไปบางจรงเห็นนาทีเห็นเวลาจับเวลาสำหรับคลิปนี้นุ่ลาพี่ลาน้องมาก็เด้อเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ่นได้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้นุ่นเด้อก็ขอขอบอกขอบใจกับคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นุน่นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย